เคยไหม รู้สึกเหมือนชีวิตมันสับสน วุ่นวาย เหมือนเรากำลังเล่นหมากรุก แต่ไม่รู้กติกา ไม่เห็นกระดานทั้งผืน ผมเองก็เคยเป็น วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องหนังสือ Your Next Five Moves ของ Patrick Bet-David หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแค่เรื่องธุรกิจ แต่มันสอนวิธีคิดเกมชีวิตให้ขาดแบบนักหมากรุก ประเด็นแรกที่ผมชอบมากคือ เรื่องการมองเกมระยะยาว คนส่วนใหญ่มักโฟกัสแค่ move ถัดไป แต่คนสำเร็จจะมองไป 5 move ข้างหน้า วางแผน anticipate สิ่งที่อาจเกิดขึ้น แล้วเตรียมพร้อมรับมือ ลองนึกภาพตามนะ สมมุติคุณอยากมีธุรกิจ คุณอาจเริ่มต้นด้วยการหาไอเดีย แต่จริง ๆ แล้วคุณต้องมองไปถึง move ที่ 1 หา partner ที่ใช่ move ที่ 2 สร้าง Product ที่ตอบโจทย์ move ที่ 3 หา funding move ที่ 4 marketing move ที่ 5 scale ธุรกิจ เห็นไหม มันไม่ใช่แค่ทำ แต่มันคือวางแผนอย่างเป็นระบบ ประเด็นที่ 2 คือ การเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง ในหมากรุกแต่ละตัวมีหน้าที่ต่างกัน ม้าเดินแบบหนึ่ง เรือเดินอีกแบบหนึ่ง คุณต้องรู้ว่าคุณเก่งอะไร ไม่เก่งอะไร แล้วหาคนที่เก่งในสิ่งที่คุณไม่เก่งมาเติมเต็ม ผมไม่เก่งเรื่องบัญชีเลยว่ะ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยบอกผมแบบนี้ ผมเลยแนะนำให้เขาหา CFO เก่งๆ มาช่วยดูแล เพราะเขารู้ว่าตัวเองไม่ถนัด จำไว้ว่าชีวิตไม่ใช่แค่การเดินหมาก แต่คือการเข้าใจเกมทั้งหมด ผมอยากสรุปอย่างนี้ครับ Your Next Five Moves สอนให้เราคิดอย่างมีกลยุทธ์ มองการไกล เข้าใจตัวเอง และรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าคนอยากเป็นคนที่ไม่แค่เล่นชีวิตไปวันๆ แต่ชนะในเกมชีวิต ลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วถ้าคนเคยอ่าน Your Next Five Moves แล้ว ได้ข้อคิดอะไรดีๆ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะผมจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเงิน ความคิดเปลี่ยนชีวิต และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนอีกเรื่อยๆครับ